สิ้นสุดแห่งวาทกรรมทางการเมืองครับ พรรคเพื่อไทย ไปจับมือกับพรรคภูมิใจไทย จัดตั้งรัฐบาลกลายเป็นพรรคตบัดสัตว์ แต่ถ้าพรรคก้าวไกลไปจับมือกับ พรรค ภูมิใจไทยจัดตั้งรัฐบาลในอนาคต เป็นความชั่วร้ายที่จำเป็น นี่ คือทางตันของวาทกรรมทางการเมือง เพราะความเป็นจริงตามรัฐธรรมนูญฉบับปัจจุบัน ต้องหาเสียงให้ได้เกินครึ่งถึงจะได้เป็นรัฐบาล ยุติเถอะครับ ยุติกล่าวหาพรรคการเมืองอื่นว่าตบัดสัตว์แต่ตนเองนั้นเป็นความชั่วร้ายที่จำเป็นซึ่งมันเลวร้ายกว่าคำพูดใดๆทั้งสิ้นในทางการเมือง โยนทิ้งงูไม่พ้นครับมันมันไม่พ้นคอพันตัวเอง ยกตนข่มท่านว่าตนเองสูงส่งกว่านักการเมืองพรรคการเมืองอื่นก็เป็นด้วยประการราชนี้ยุติเอวังด้วยประการราชนี้วาทกรรมทางการเมืองของพวกพวกพรรคพวกโทษนะครับของพรรคพวกที่เรียกตนเองว่าก้าวจนไกลเกินขอบคุณครับ